รื่องการสร้างเสน่ห์เพื่อให้ชายนี้อยากมาเยี่ยมเยียนเรานะ คะสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการสร้างเสน่ห์เพื่อให้ชายนี้อยากมาเยี่ยมเยียนเรานะคะ ก็หลังจากที่ว่าเราพูดคุยเรื่อง เรื่องหน้าที่การงานเรื่องชีวิตสภาพทั่วไปเรื่องชีวิตของเราเรื่องชีวิตของเขานะคะแล้วก็เรื่องของความสนใจเรื่องเซ็กส์ เรื่อง อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแล้วก็ สนใจกันยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันทุกวันทุกวี่แล้ว รู้สึกกิ๊บแก๊บในหัวใจแล้วนะคะบ้างเคยรู้สึกชอบเขาแล้วนะคะอย่างนี้เราก็ เชิญชวนให้เขามาเยี่ยมเรานะคะ ว่าคุณเขาเนี่ย ก็คงจะสนใจคนไทยแหละสนใจสาวไทยแหละเขาถึงคุยกับเราอยู่เนี่ยตั้งสองเดือนสามเดือนแล้วถึงตอนนี้แล้วเราก็ถามนะคะว่าคุณเนี่ย สนใจฉันแบบไหน สนใจฉันแบบไหนถามหาสถานภาพ อ่าฮะบางคนก็บอกโอ้สนใจคุณมากนะแต่ก็ยังไม่ให้สถานภาพแต่ก็สร้างความ เอ่อทำให้รู้ว่าเขาสนใจนะคะแต่ว่าถ้าเรานี่สนใจเขา แล้วเขาก็ท่าทีสนใจเราอยู่แต่ยังไม่ออกปากนะก็คือยังไม่พูดว่าเขาสนใจเรา เราก็พูดได้นะคะเราแสดงท่าทีว่าเราชอบเขาได้เราสามารถพูดก่อนได้ว่าเราชอบเขานะคะไม่ผิด ถ้าเราคิดว่าเราชอบเราก็บอกเลยว่าฉันรู้สึกชอบคุณมากนะแล้วก็ฉันก็อยากคุยกับคุณทุกวันนะคะ สิ่งสำคัญนะคะคุยทุกวันแล้วฉันก็อยากเจอตัวจริงนะเราก็คุยกันมาตั้งเป็นสามเดือนแล้วนะคะ อ่าอะไรอะไรเราก็ฟิตกันดีนะคะคุณ สามารถมาเยี่ยมมาเที่ยวเมืองไทยไหม ถ้าคุณสามารถมาเที่ยวเมืองไทยคุณก็ทำแผนนะคะแล้วก็แจ้งฉันนะคะฉันชอบคุณ พอหลายวันหลายวี่มาแล้วชอบเราค่อยบอก I love you สามารถพูดได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องอาย ถ้าเราพูดแล้วมันเป็นกุญแจอย่างหนึ่งที่จะเปิด ประตูนะคะทะลุเข้าไปแล้วสามารถที่จะให้เราได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราต้องการเนี่ยเราก็ทำนะคะเพราะว่านี่มันทางอินเทอร์เน็ตนะคะเขาไม่สามารถที่จะล้วงเข้ามาถึง ตัวเราได้นะคะเราพูดก่อน เราได้คะแนนก่อนนะคะบางทีผู้ชายคนนั้นเขาก็อาจจะชอบชอบเราอยู่เราก็พูดเลยว่าเราชอบเขานะคะเปิดเผยปากของเราก่อนเลยนะคะไม่ต้องรอโอ้เราเป็นผู้หญิงไทยเราจะต้องรอให้ผู้ชายได้พูดว่าชอบเราก่อนเราถึงจะเออแสดงท่าทีนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเขาจะว่าเรา ร่านเราแบบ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 ไอ้นั่นเราคิดนะคะทำไมเราไม่คิดใหม่ว่าถ้าสมมุติเราพูดก่อน สมมุติว่าเราพูดก่อนนะคะ เราก็อาจจะสมหมายแล้วชายคนนั้นก็ตัดสินใจมาเยี่ยมเรานะคะ เเมื่อเราพูดเราชอบ เราก็พูดให้มันกระชั้นชิดเออฉันชอบรู้สึกว่าชอบคุณมากมากกว่าวันก่อนๆนะวันก่อนๆนั้นเราเราพูดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ฉันก็ได้หัวเราะคุณสร้าง อารมณ์ทำให้ฉันได้มีความสุขนะคะได้ได้ยินเสียงหัวเราะฉันไหมวันนั้นเนี่ย หัวเราะเสียงดังมาก อืมแล้วคุณพูดคุยอย่างนี้นะยังไม่มีใครพูดแบบนี้กับฉันเลยนะคะคุณนี่แหละทำให้ชีวิตของฉันมีชีวามากขึ้นทำให้ชีวิตของฉันเฟรชมากขึ้นอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะก็เติมลงไปทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยทีละนิดนะคะเจาะลงเหมือนกับน้ำหยดลงหินนะคะก็ หินมันยังกร่อนนะคะแล้วหัวใจผู้ชายอ่อนๆนี่จะไม่หลงรักคุณได้เหรอนะคะดังนั้นนะคะก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆเข้าไปชิดตัวค่อยๆเข้าไปให้มันจุในหัวใจเขาจนกระทั่ง เขาไม่สามารถที่จะทนทานอยู่ที่ประเทศเขาได้นะคะถึงวันถึงเวลาที่ว่าเขาจะ มีวันเวเคชั่นเนี่ยเขาจะต้องมาเยี่ยมเรานะคะก็ถามเขาว่าคุณมีแผนที่จะมาเยี่ยมเมืองไทยไหมมาเที่ยวเมืองไทยไหม ถ้าเผื่อใครบอกว่าโอ้ฉันจะไปปีหน้าโอ้เก็บไว้อยู่เบื้องหลังเลยหาผู้ชายคนใหม่มา มาเสริมกำลังเราเลยนะคะโอเค อืม รู้สึกไม่ค่อยจะ ค่อย happy เท่าไหร่ถ้าเผื่อคุณสามารถมาไวๆในเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยดิฉันจะมีความสุขมาก เพราะว่าคุยมานานแล้วอยากเจอตัวจริงอยาก touch อยากจับอยากบายนะฮะ ว่า ความมีชีวิตชีวาของคุณที่ที่เราพูดคุยกันวิดีโอคอลเนี่ย บ่อยๆแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อได้ สัมผัสกับชีวิตจริงๆของคุณนี่จะทำให้ฉันรู้สึกยังไงนะคะคงตื่นเต้นมากแล้วก็คงมีความสุขมากนะคะอย่าลืมทำ plan ที่จะมาเยี่ยมฉันนะคุณนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม ว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็เมื่อไรที่คุณมี plan เนี่ยอย่าลืมบอกฉันนะคะฉันจะได้จัดสรรเวลาอะไรเนี่ยเราจะได้ meeting กันนะคะก็พูดไป ทั้งที่หัวใจของเราก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ว่าวาจาที่เราออกไปก็ได้นะคะก็คือ เอ่อ ก้ำกึ่งอยู่แล้วก็มีมนุษย์เยอะแยะเลยที่เรากำลังคัดสรรอยู่อย่างนี้นะคะก็พูดไปก่อนเพื่อว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วก็ชายคนนั้นเข้ามานะคะ ถ้าเผื่อใครนี่บอกว่าฉันยังไม่มีเวลาหรอกที่จะมาเยี่ยมเมืองไทยในปีนี้แต่ว่าเป็นปีหน้า หรือว่าอีกสักสองปีฉันจะมาเที่ยวเมืองไทยอย่างนี้ก็บอก โอ้ยเราไม่คุยให้เสียเวลาหรอกนะคะ ยิ่งคุยนี่ยิ่งตกหลุมในความแคร์คน แล้วก็ในความห่วงใย แล้วก็เสียโอกาสชีวิตของเรานะคะ ตอนนี้แม่อายุห้าสิบเก้าแล้ว ถ้าแม่พูดคุยกับใครเนี่ย คุณก็ต้องมาในสามเดือนสี่เดือนนี้นะคะ ถ้าเกินจากนี้ไปนะคะ แม่หาคนใหม่คุยเลย แม่ไม่รอหรอก เสียเวลานะคะ ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งหรือเปล่า <laughs> เขาเขาไม่ใช่เรานะคะ เขาไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งหรือเปล่านะคะ ก็มีสาวลูกสาวของแม่เนี่ย อืม ก็คุยกับใครบางคนเนี่ย พอเสร็จแล้วก็สามเดือนสี่เดือน ชายคนนั้นก็จะมาเยี่ยมแต่ เขามาไม่ได้ เขามาไม่ได้ เพราะว่าเขามีปัญหาสุขภาพ นี่เห็นไหม ถ้าเราเลือกสรรคุยคนที่ป่วย เขามีปัญหาสุขภาพไม่สามารถขึ้นขึ้นเครื่องบินมาได้นะคะ อย่างนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเฟลในชีวิตของเขานะคะ เขาก็เลยซุยไส้ฆ่าตัวตาย เห็นไหมเป็นเรื่องโศกเหมือนกัน ดังนั้นการที่เราจะคัดสรรใครมาเป็นแฟนหรือหรือคัดสรรใครมาพูดคุยด้วยเนี่ย ก็ต้องดูว่าคนนั้นเขาสามารถที่จะมาเที่ยวมาเยี่ยมมาหาเราที่เมืองไทยได้ไหมนะคะ ส่วนว่าใครที่แพลนหลายเดือนเนี่ย อย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะในอนาคตที่สมมุติว่าอีกปีหน้าเนี่ยเขาจะมาเยี่ยมเรา แต่พอปีหน้ามาเขาเปลี่ยนใจแล้ว อย่างนี้ถ้าเราคุยแค่คนเดียวนี่เราเสียโอกาสนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปของแม่นะคะ เป็นขวัญและกำลังใจ และก็ขอให้ลูกของแม่โชคดีทุกคน และก็ประสบผลสำเร็จโดยไวนะคะ วันเวลาไม่เคยคอยใคร โชคดีค่ะ